สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้กลายเป็นพี่ข้าวชวนกิน มากินทุเรียนกัน ปอกทุเรียนเมื่อกี้ เนี่ย ทุเรียนชะนี เพิ่มความอ้วน ง่ายไง อืม เม็ดใหญ่ทุเรียนชะนีไม่ใช่หมอนทอง โลแปดสิบ อุ้ยนุ่ม อืม เป็นยังกินต้อง อืม อืม เม็ดใหญ่ กินสองเม็ดนี่พอ พี่น้อง ทุเรียน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ